สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ Showroom My Living นะครับ รายการแต่งบ้านสบายในสไตล์ที่เป็นคุณนะครับ และผมธนวัฒน์ สุขัคคานนท์ครับ
ค่ะ และแพรพิมพิศา จิราธิวัฒน์ค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับ RCD Life Decor Design Center ปรุม Perfecting Motion ครับ
รวมไปถึงนะคะ Teka Cook with Love แล้วก็ Silestone Something to be proud of ค่ะ
ครับ วันสบายๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อาหารเช้าสบายๆอย่างนี้ก็ยิ่งดีด้วยเลยนะ
Healthy สุขภาพดีสุดๆ
ใช่นะครับคุณผู้ชมสลัดนี่แต่ทำไมมีขวดด้วยล่ะน้องแพร
จริงๆเนี่ยสลัดในขวดนี้จริงๆตอนนี้กำลัง in trend มากเลยนะคะคือสามารถพกออกไปทานข้างนอกก็ได้
ครับ
ใช่ แล้วพี่ตุ้มทราบไหมคะว่าทำไมแพรถึงต้องแยกเป็นชั้นๆแบบนี้
นั่นน่ะสิแต่เมื่อกี้พี่เห็นทำเนี่ยใส่น้ำสลัดไปก่อน
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่น้ำสลัดเป็น base ข้างล่าง แล้วตามด้วยผักที่เป็นชนิดที่แบบว่าเป็นชิ้นแข็งๆหน่อย อย่างเช่นข้าวโพดมะเขือเทศ
อ๋อ
แล้วก็ท็อปปิ้งข้างบนด้วยผักสลัดที่ใบนิ่มๆหน่อย อย่างเช่น rocket อะไรพวกนี้จะได้ไม่ช้ำ
ครับ
และอีกอย่างที่ใส่น้ำสลัดข้างล่าง เพราะว่าเวลาที่เรารับประทานเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเทมันออกมา เพราะฉะนั้นน้ำสลัดก็จะไหลผ่านผักทุกชั้นเลย
โอ้โห ลึกซึ้งมากนะครับ
เข้าสู่ทุกอณูของผัก
นี่นะครับเรามี2จานแล้วมีขวดนี่เพื่อใครครับ
จริงๆวันนี้ตั้งใจจะเอามาเอาเป็นของฝากค่ะ
โอ้โหีนะครับ
น่ฝากให้ดีไซเนอร์ท่านหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูงานของเขานะครับดูว่าจะมีแรงบันดาลใจอะไรให้เรา grabbing มาได้บ้างครับ
ชื่อบิวครับ มนัสพงษ์สนวนวุฒิโรจนาครับ เป็น Design Director บริษัท Hypothesis ครับ ผลงานที่ผ่านมาก็มีVisionary นะครับ เป็น House เป็น Design Studio นะครับ แล้วก็มี Winotto เป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงสุขุมวิท 26 นะครับ แล้วก็มี Tango เป็น Shop House นะครับ อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็บ้านนะครับ Residential แล้วก็มีงานโครงการอย่างเช่นPortrait Condominium นะครับที่พระราม 4 ครับ ก็ในส่วนของความเป็น Hypothesis เนี่ยก็คือเราเริ่มจากการตั้งคำถามก่อนต่อโปรเจกต์นั้นๆนะครับโปรเจกต์ที่เราได้รับแล้วก็เราก็สร้างสมมติฐานขึ้นมา แล้วก็ทำมันขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่งานสมมติฐานที่เราตั้งเนี่ยจะเป็นการย้อนแย้งต่อสิ่งที่สังคมมีหรือสิ่งที่สังคมบริโภคกันอยู่นะครับเราก็ย้อนแย้งต่อคำถามนั้นว่ามันจะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาได้ไหมกับสิ่งที่เราตั้งสมมติฐานที่ย้อนแย้งต่อสิ่งนั้น เราเชื่อว่างานส่วนใหญ่ที่เราทำมันไม่ได้สำเร็จได้ด้วยกลุ่มเรากลุ่มเดียว เราก็พยายามจะ collaborate กับหลายๆออฟฟิศหรือหลายๆดีไซเนอร์หลายๆท่านมาทำงานร่วมกันมาจอยกัน ซึ่งเราเชื่อว่าสิ่งที่ดีไซเนอร์หลายๆท่านเนี่ยมีนะครับมันจะสร้างสิ่งใหม่ให้กับสังคมหรือวงการออกแบบของเราได้ ยกตัวอย่างผลงานที่ทำเช่น Winotto ตรงซอยสุขุมวิท 26 นะครับก็คือเป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์อันนั้นเราตั้งคำถามถึงว่าเราจะทำยังไงให้โชว์รูมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีความต่างเราก็ตั้งคำถามสมมติฐานย้อนแย้งเลยว่าถ้าเราดีไซน์โชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ให้มันไม่สวยล่ะเพื่อที่จะผลักให้เฟอร์นิเจอร์ที่เขามีสวยงามอยู่แล้วเนี่ยให้มันโดดเด่นขึ้นมานะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเราก็ทำมันออกมาเป็น structure ที่เป็นสนิมทั้งหมดนะครับหลายท่านก็โทรมาถามว่าทำยังไง แล้วก็หลังจากนั้นงานที่เป็นสนิมก็เป็นกระแสของ วงการ industrial เจ้าของก็บอกผมว่าแบบเขารักตึกนี้มากคือมันเป็นความรู้สึกดีสำหรับผู้ออกแบบด้วย ก็แรงบันดาลใจที่เชื่อว่า จะทำให้สิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นได้นะคือผมคิดว่ามันคือความรัก คือผมเชื่อว่าถ้าดีไซเนอร์หรือน้องๆที่กำลังจะเป็นดีไซเนอร์ครับรักในงานที่เราทำมันให้ดีที่สุดจริงๆ ไม่ได้มองว่าเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของค่าตอบแทน เหมือนเราจีบผู้หญิงคนหนึ่งครับเราไม่จำเป็นว่าเราต้องมีบ้านมีรถที่สวยงามหรือบ้านราคาแพงครับแต่ถ้าเราใช้ใจของเราในการที่จะรักเขาเราก็จะทนุถนอมเขาอย่างดีครับดูแลเขาอย่างดี มันก็เป็นแบบเดียวกันผมเชื่อว่าถ้าสิ่งที่เราทำกับวิชาชีพ หรืออาชีพใดๆก็ตามครับมันจะดีได้ด้วยเขตของความรักนี่แหละรักในงานที่ทำ
จิมมี่ค่ะ นันทนัทอมรพันธ์ค่ะ เป็นทีม Interior Designer ของ Hypothesis ค่ะ ก็เป็นทีมที่ดูแลโปรเจกต์ Vivarium เนี้ยค่ะ Vivarium นะคะ site เดิมเนี่ยเป็นโกดังหรือคือเป็น warehouse ซึ่งมันมีความเป็น industrial มีความดิบอยู่สูง เราจะย้อนแย้งด้วยการที่คราวนี้เราจะทาทั้งหมดให้เป็นสีกันสนิมทั้งหมดหรือก็คือสีแดงที่เห็นใน space ค่ะคือส่วนไหนที่มันเป็นส่วนใหม่เราก็จะ insert เข้าไปด้วยสีแดง แต่ของเก่าเราก็จะ keep เก็บไว้ เรามีการ keep หลังคาเดิมไว้ หรือว่าตู้ main ไฟเก่าที่เราก็ไม่ได้ทำการปิดแต่โชว์ไปเลยค่ะคอนเซปต์โดยรวมเป็น terrarium หรือเราก็คิดชื่อให้มันสอดคล้องให้มันดูเพราะมากขึ้นคือ Vivarium ที่มีรากศัพท์มาจากกรีกอะค่ะ ก็คือ viva เนี่ยคือ life ก็คือเป็นชีวิต ส่วน rium เนี่ยแปลว่าเป็น place หรือสถานที่ ก็คือที่เนี่ยจะเป็น place of life หรือก็คือสถานที่แห่งชีวิตอะค่ะ เหมือนกับว่าเราทำการใส่ชีวิตเข้าไปใน space เนี้ยอีกครั้งหนึ่ง
งานสวยมากนะครับ
เก๋มากแพรว่าอีกหน่อยจะต้องเป็นแบบว่าแหล่ง hangout ที่จะเห็นใน Instagram ตลอดเวลาแน่นอน
ใช่นะครับร้านวิวาเรียมนะครับมีจุดเด่นๆที่เรา grabbing มาฝากคุณผู้ชมอันแรกเลยที่ประทับใจคือ
อืม จริงๆแพรประทับใจโครงเหล็กที่เราเห็น
ที่เด็ดก็คือว่าเขาเปลี่ยนสีมันทำให้เรารู้สึกเปลี่ยนความรู้สึก
ค่ะ ใช
ปกตินั่ง่ร้านเราจะเห็นเป็นสีเหล็กสีกันสนิมนะครับซึ่งไม่สวยเลยแต่พอเขาเขียนเป็น่สีดำปุ๊บแล้วตัดกับไอ้โทษข้อต่อเนี่ย
เออ ใช ที่เป็นสีทองมันทำให้ดูแพงขึ้นใช
ที่เป็นทองเหลือง นั่นสินะครั่ บอันนั้นคือ grabbing แรกนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะทำโครงสร้างใหญ่ๆเราสามารถขึ้นไปเหยียบได้นะพวกนี้แข็งแรง
<laughs> อันนี้ขึ้นไปเหยียบได้เลยเหรอคะโห
ถูกต้องครับเพราะนั่งร้านเนี่ยเวลามันมีโครงสร้างอย่างเงี้ยครับมันสามารถขึ้นไปเหยียบได้ทำเป็นชั้นได้หรือจะทำเป็นชั้นลอยในโครงสร้างอาคารที่มีความโปร่งมากๆพี่ตุ้มว่าได้เลยนะเหมือนทำชั้นลอยใน
ค่ะ อืม
loft อ่ะ
อ่าคล้ายๆกันค่ะ
อย่างเงี้ย นะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับถ้ามี space อย่างนี้นะครับอันที่สองนะครับที่ผมนำมาฝากก็คือเรื่องของสวนขวด
ที่เรียกว่า terrarium ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะเห็นคนชอบคล้ายๆอย่างนี้แต่ทานไม่ได้นะคะ
Terrarium ใช่ ใช
อันเนี้ยทานได้
่ ครับก็คือเอาไอเดียของสวนขวดเนี่ยเอามาแขวนห้อยไว้นะครับไม้ที่ชอบร่มๆไม้ที่ไม่ชอบแดดจัดพวกเฟิร์นต่างๆพวกฟิโลต่างๆเนี่ยอยู่ได้แล้วงอกงามได้สวยงามเพราะว่าเขาจะมีแค่ตุ้มดินเล็กนิดเดียว
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ นิดเดียว
แล้วก็มีน้ำเขาก็จะอยู่ได้แล้วเพราะว่าเขาเป็นพวกไม้ที่ต้องการเกาะติดกับไม้ใหญ่
อยู่ได้อืม อ๋อเหมือนไปฝากเขาไว้เออค่ะ
ต้องการร่มเงาใช่ไหม ใช่นะครับร้านนี้มีแสงธรรมชาติเข้านะครับเหมือนกับเขาเรียกว่าทั้งหมดเป็นโหลแก้ว
ค่ะ อ๋อเปรียบเสมือนร้านอาหารเนี่ยเป็นโหลแก้วแล้วต้นไม้เล็กๆในที่อยู่คือเป็นต้นไม้ที่อยู่ในโหลแก้วอีกทีคอนเซปต์นี่
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
จริง
ซื้อจริงๆคอนเซปต์นี้นะครับยังไม่ห่มดแค่นั้นเข้าไปดูข้างในก็เปล่า
ค่ะใช กระจกใช่ไหมคะกระจกเออ
นั่นเลยอันเดียวกันเลยนะครับกระจกเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นแบบว่าตัดเป็นสี่เหลี่ยม
ใช่
อย่างเก่งก็เจียขอบเดี๋ยวไม่ก็เป็นวงกลมใช่ไหมแต่ที่นี่เนี่ยเขาสวยนะพี่ประทับใจคือว่า
บางทีก็เป็นวงกลมอ่า ทำเป็นเชฟเลยอ่ะ
ทำเป็น shape เหมือนงานคลาสสิกปกติเนี่ยเราต้องใส่กรอบแต่ถ้ามีกรอบมันก็จะดูเป็นคลาสสิกไปเลยแต่พอไม่มีกรอบ
ค่ะ ใช่ เออมันก็ดูเท่ๆ
แล้วก็ให้ฟอร์มอย่างนี้มันก็ดูเท่นะครับอันนี้คุณผู้ชม
ใช่
ทำได้เลยนะครับเรียกว่าขอหยิบไอเดียไปหน่อยนึงนะครับแล้วไปทำที่บ้านก็ได้นะครับไม่เสียหายนะครับนี่แหละครับโชว์รูมนำมาฝากกันในช่วง
ค่ะ เออ ค่ะ
Grabbing ครับและสำหรับวันนี้นะครับช่วง Space Optimized by AP นะครับเราพาคุณผู้ชมไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออฟฟิศนะครับคอนโดมิเนียมคราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านบ้างครับไปดูกันนะครับว่าเขาใช้
ค่ะ
Space ได้อย่างคุ้มค่าขนาดไหนครับ
กล้าคงไม่อาจจินตนาการได้ว่าการใช้ชีวิตในหนึ่งวัน คุณผู้ชมจะต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ทั้งความเครียด การเดินทาง หรือสภาพแวดล้อมของการทำงาน อันซ้ำซากจำเจ แต่วันนี้กล้าจะพามาดูสถานที่ที่จะเปลี่ยนให้ทุกวันที่ได้กลับบ้าน คือความสุขของการพักผ่อน ให้ใช้เวลาแสนอบอุ่นกับครอบครัวอย่างแท้จริง วันนี้ผมพาคุณมาที่โครงการโซรัชดาภิเษก 68 The Private Residences โดย AP ครับสำหรับใครที่กำลังค้นหาคำตอบอยู่ว่าบ้านหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นที่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคุณนั้นเป็นอย่างไร ตามผมเข้ามาเลยครับ จะมีอะไรดีไปกว่าก้าวแรกของการกลับบ้าน แต่ทำให้รู้สึกถึงความโปร่งโล่ง เพียงแค่กวาดสายตาไปรอบๆ ก็พบกับห้องทานข้าว และส่วนรับแขกที่เชื่อมเข้าหากัน เมื่อพื้นที่ส่วนกลางเชื่อมโยงเข้าหากันแบบนี้ ก็เหมือนเราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เพราะเรายังได้ยินเสียง ได้เห็นกันและกัน และรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ได้อยู่ใกล้กัน จะเห็นได้ว่าที่นี่มองเห็นความสำคัญของพื้นที่ส่วนกลางในบ้าน ที่ทุกคนจะอยู่พร้อมหน้ากัน อย่างห้องนั่งเล่นตรงนี้ด้วยเพดานสูงโปร่งกว่า 6.6 เมตร โดยที่มีกระจกสูงโปร่ง ที่เรียกว่า Double Volume Glass Wall ทำไมผมถึงใช้คำว่า glass wall รู้ไหมครับ เพราะถ้าลองสังเกตดีๆ จะพบว่าผนังกระจกสูงโปร่งนี้ไม่ธรรมดา เพราะทำให้เราสัมผัสถึงธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราได้อย่างเต็มที่ ไม่มีคานรับน้ำหนักตรงกลางคอยกวนสายตา ซึ่งโดยทั่วไปการติดตั้งกระจกสูงใหญ่ขนาดนี้ จะต้องมีคานคอนกรีต หรือเหล็กบีมคอยรับน้ำหนัก จึงเกิดเส้นรกบังวิวอยู่ตรงกลาง แต่ด้วยการก่อสร้างโดยใช้ทับหลัง คือการก่อเป็นคอนกรีตรูปตัวยูทั้งด้านล่างและบน เพื่อคอยรับน้ำหนักของเฟรมกระจกนี้ไว้ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทับหลังของเราคงไม่เพียงพอต่อการรับน้ำหนักของเฟรมกระจกที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ แต่ที่ทำได้เพราะวัสดุที่ใช้ในการทำเฟรมกระจก ไม่ใช่อลูมิเนียมธรรมดาทั่วไป แต่เป็น UPVC นั่นเองครับ UPVC เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงกว่าอลูมิเนียม แต่น้ำหนักเบา แถมยืดหยุ่นกว่า ผ่านการรีดและอบใหม่ เพื่อให้เกิดความบางพิเศษ ช่วยเรื่องของน้ำหนัก แล้วยังเกิดสีชาอันโดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เราได้ห้องนั่งเล่นแบบ Double Volume Glass Wall พื้นที่แสนสุขที่รองรับทุกกิจกรรม ทั้งนั่งเล่นพักผ่อน ดูทีวี อ่านหนังสือ และยังสามารถต้อนรับแขกได้อย่างประทับใจ ที่โครงการนี้ไม่ได้มีห้องแบบ Double Volume Glass Wall แค่จุดเดียว แต่ยังมีอีกตรงพื้นที่ส่วนกลางของชั้น 2 ครับสำหรับความสูงโปร่ง ก็มีข้อควรระมัดระวังอยู่เหมือนกันครับ เพราะพื้นที่กว้างโล่ง อาจทำให้รู้สึกไม่สบายได้ ถ้าขาด chandelier ที่คอยช่วย balance พื้นที่ ที่นี่มีไอเดียให้เราหลายแบบเลยครับ ทั้ง chandelier ทรงแท่งคริสตัล จะช่วยสะท้อนแสงธรรมชาติ ให้ผนังรอบๆห้องดูพิเศษมากขึ้น หรือ chandelier แก้วทรงหยดน้ำ ความโปร่งใสของแก้วทำให้เราสามารถเลือกใช้ขนาดที่ใหญ่ได้มากกว่า ช่วยให้พื้นที่ตรงส่วนนี้สวยสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณแนวคิดดีๆ จากโครงการโซ รัชดาภิเษก68 The Private Residences โดย AP ด้วยครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย โครงการโซ รัชดาภิเษก68 The Private Residences โดย AP
ขอบคุณพี่กล้ามากเลยนะคะ โหพาเราไป
ครับ
survey ซะขนาดนี้เลย่
ใช
ค่ะ
นะครับ
โอเคและคราวนี้นะคะ ถึงคราวที่เราจะลงมือทำกันบ้างแล้ว
ใช่นะครับ
คราวนี้นะคะจะพาไปทำห้องนอนในช่วง Doing จะเป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
อืม ครับ